ประกาศช่องเรามีการสร้างกลุ่มใหม่ด้วยนี่กลุ่มนี้เอาไว้สมัครคอมเมนต์ YouTube ของช่องนี้ช่องผมนะแล้วก็อย่าลืมมา สมัคร Roblox กันเยอะๆด้วยนะแล้วก็เข้ากลุ่มผมด้วยแล้วก็อย่ามาลืมสนับสนุนเสื้อผมด้วยนี่เสื้อผมแค่ราคา7 Robux แล้วก็มีลายทรงลายเซ็นด้วยนี่ซื้อซะจะรออะไรถ้าใครสนใจนี่แค่กดตรงใต้ลิงก์คลิปข้างล่างเลยนี่ตรงนี้เข้ากันมาเยอะๆกันด้วยนะกดเข้าไปก็จะโผล่มาตรงหน้านี้เลยนี่อย่าลืมกดมาตรงลิงก์นี้ด้วยนะลิงก์เสื้อ Roblox กันด้วยนะไปดูคลิป
ตอนนี้เกิดจัดๆเลยนะ ยังไงดีวะ ไปเมืองนี้ดีวะ นี่เดี๋ยวเราไปทำการเข้าเมืองก่อน นี่เมืองนี้เมืองนี้ เมืองนี้เมืองนี้ เมืองนี้ เมืองกีเทอร์นะ นี่ที่ยูโน่ปรากฏตัวมาตอนแรกที่เป็นร่างพูดนะแล้วก็มาส่งตรงนี้เลย มาก่อนแล้วเถอะยูโน่ ยูโน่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  ไอ้แกลืมตาโห ไม่ลืมตาแกโอ้ย เกลือ นะตรงต่อ ไอ้แกโอ้ นั่นไงไม่ลืมตาเลย เกลือไปอีกดอก ทำไมเกลืออย่างนี้ เดี๋ยวเราดูว่าต้องเข้าไปลึกลึกลึกเข้าไปลึกหน่อย นี่เจอผู้คนเจอคนนี่มา ขอเถอะขอเถอะ ทองอีกแล้วโอ้อีกแล้วไม่ลืมตาอีกโอ้ เฮ้ย เกลือหลายดอกจังเลยวะ นี่เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว เปลี่ยนเซิร์ฟ เปลี่ยนเซิร์ฟจบแม่ง ไม่ออกด้วย โน่ออกแล้ว ทอง แกลืมตาก็ร้องแก ทำไมแกไม่ลืมตาวันนี้แกไม่ลืมตาวะ ว่าเราต้องปิดเอฟเฟกต์ นานไงแกไม่ลองลืมตาโอ้ ต้องปิดเอฟเฟกต์แล้ว ไม่ได้ไม่ได้แบบปิดเอฟเฟกต์ มายังไม่มาอีก เกลือมากเลยยูโน่นี่ เปิดแล้วกัน โอ้ ออกมาหน่อยเถอะ ออกมาหน่อยเถอะ ขอร้องอะไรออกมาหน่อยครับ โอ้โห จะสุ่มแอตตาอีกก็ไม่ได้ เอาไปเกมทำอย่างนี้อ่ะ โอ้โห โอ้โห
ประกาศช่องเรามีการสร้างกลุ่มใหม่ด้วยนี่กลุ่มนี้เอาไว้สมัครคอมเมนต์ YouTube ของช่องนี้ช่องผมนะแล้วก็อย่าลืมมา สมัคร Roblox กันเยอะๆด้วยนะแล้วก็เข้ากลุ่มผมด้วยแล้วก็อย่ามาลืมสนับสนุนเสื้อผมด้วยนี่เสื้อผมแค่ราคา7 Robux แล้วก็มีลายเซ็นด้วยนี่ซื้อซะจะรออะไรถ้าใครสนใจนี่แค่กดตรงใต้ลิงก์คลิปข้างล่างเลยนี่ตรงนี้เข้ากันมาเยอะๆกันด้วยนะกดเข้าไปก็จะโผล่มาตรงหน้านี้เลยนี่อย่าลืมกดมาตรงลิงก์นี้ด้วยนะลิงก์เสื้อ Roblox กันด้วยนะไปดูคลิป
โน่ไม่เล่นตัวว่ะไม่เปิดออนเซิร์ฟมาไหวแม่งโอ้โหเล่นตัวชิบหายไอ้ยูโน่แม่งเอ้ยดู อย่าเล่นตัวนะมึงอย่าเล่นตัวนะอย่าเล่นตัวให้มากนะอย่าตบนะอย่าตบนะแอตตาแอตตาแล้วเว้ย อย่านะเว้ยอย่าโอ้โหไม่ความหวังเลยไม่ลืมตาด้วยโอ้ มันเกลือจะจัดแล้ววันนี้ มันน่าเปลี่ยนไปเซิร์ฟมัน โอ้ยมันจะเอาสุดเลยใช่ไหมยูโน่ โอ้ยขอร้องเถอะไอ้แกลืมตาลืมตา แตกสองเถอะ ไม่แตกใช่ไหมอย่าหลุดเลก็พอ อย่าหลุดเลก็พอ ยูโน่ ยูโน่มาการมาก่อนโอ้ตัวมันต้องมาแล้วจังหวะนี้การมา ตัวมันต้องได้สิการมาขนาดนี้ตัวออกตัวว่าจะได้ แกลืมตา แตกสอง โอ้ ยูโน่การยูโน่อะไรก็ได้ยูโน่ขอเป็นยูโน่นี่ยูโน่มาแล้ว อย่าด้วยอย่าด้วยโอ้ยตกใจหมดการยูโน่โอ้ยไม่ การยูโน่ไม่ โอ้ยลงลุ้นไม่ ตกใจหมดตกใจหมด เดี๋ยวบอก แม่บอดมาทำไม หลุดเล็ก โอ้โหแม่งกูส่งมึงต้องนานแต่มึงมาออกอะไรตัวนี้ มาสุ่มต่อแม่งเอ้ยแม่งหลุดเล็ก โอ้ดำโพนเลยขาวโอ้ ดำโพน โอ้ยการ์ดออกก็ดีดีใจแล้ว โคตรดีใจการ์ดออก การ์ดออกมันออกมาเยอะๆเลยนะ ขอตัวการ์ดออกมา ขอร้องเดี๋ยวขอร้องโอ้ โอ้ โดนอีกแล้วโดนเล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว ออกเธออยู่นู่นอีก60 ครั้ง ไอ้แกลืมตาไอ้แกไม่นะไอ้แกไม่ลืมตา จะเอาเล่นการันตีเลยหรือ อุตส่าห์ไม่สมจับไอ้นั่นนะไอ้มิโมซ่านะมิโมซ่างานเต็มลำนะโอ้โหเอาอย่างนี้เลยหรือฮะ อย่าเล่นตัวมึงอย่าเล่นตัวให้มากมันเล่นตัวตบเดียว มึงเล่นตัวทำไม เล่นตัวทำไมโอ้ยการเล่นออกไม่เออ มึงเล่นตัวเพชรกู โอ้ยขอหลงเถอะ ไม่หวังแล้วไอ้เหี้ย โอ้ไม่หวังเลยตอนนี้ โอ้ออกมาแค่การ์ดเอง30 ครั้งเองจะได้ติดตัวเนี่ยขอเป็นการ์ดจะได้หรือตัว ไม่เหลือเลยไม่เหลือเลยการันตีใช่ไหม เวงเอ้ยเอาอีกแล้ว ขอให้ได้แอตตาหนึ่งตัวนึงเอ้ยไม่ใช่ขอให้ได้ยูโน่อีกตัว การ์ดก็ได้เยอะตัวมันก็ได้ แกะตาแม่งวันนี้มึงเกลือไหมกูนะอย่าเกลือนะอย่าหลุดด้วยอย่าหลุดเข้าใจไหม หน่วยโลกหรือสีทอง ไม่พูดตกใจวะการ์ดวะไม่ใช่การ์ด ไม่ โอ้ไม่ใช่เอาลูกสีทอง มา สตาร์ฉันทิ้งห่างนายยิ่งขึ้นไปในตอนนี้เย้ โอ้มาแล้ว แอสตราฉันถึงนายห่างไปจากนายแล้วไม่ตัวนี่การันตีสินะ ได้อยู่แล้วยูโน่ไม่ต้องลุ้นแตกสองแตกสองเนี่ยแตกสอง เอาไม่แตกเลย ไม่แตกลุ้นอยู่แล้วไม่ต้องลุ้นการันตีชัวร์ <laughs> เอหมดเกลี้ยงหมดตูด สุ่มการ์ดไหม สุ่มการ์ดได้ไหม เดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูงบประมาณก่อน ใส่แห้งแล้วตอนนี้ การ์ดแอสตาก็ยังไม่มีดาว ยูโน่ต้องมีการ์ด2ดาวขึ้นไปถึงจะเล่นได้ยูโน่ต้องมีอีกตัว แต่ดูเพชรดู นี่ ได้ไม่แค่ตัวเดียวเองเนาะ ยูโน่เลื่อนขั้นแค่ ดาวเดียวมันต้อง2ดาวขึ้นไปนะถึงจะเล่นได้ โอเค แล้วก็การ์ดประจำตัว โอ้สายฟรีอย่างผมนี่มันขนาดจัดๆเลย เหลือเพชรตอนนี้ แล้วก็นี่การ์ดรับดาวเหลือ3มัน ซึ่งแอสตาสามารถ สุ่มได้อีกนะแต่ เดี๋ยวค่อยดีกว่า ก็จะเก็บไว้ให้กับโนเอลนะอย่าลืมนะโนเอล ชุดนักเรียนนะ อย่าสุ่มนี่หมดนะเว้ยโนเอลชุดนักเรียนยังรอทำไปชมอยู่นะ แล้วเดี๋ยวนะมันเราได้แม่มด ตอนนี้ได้3ดาวแล้ว โอ้เกลือจะจับตอนนี้ แม่งเลยเพชรแม่งล่อจากเพชรเกือบหมดเลย ไม่ส่งดีกว่ามั้งเดี๋ยว ยูโน่กูเจ็บใจกับมึงมากตอนนี้ไม่อยากจะส่งมึงเลย เดี๋ยวมันก็นั่นแหละมันก็แก้ตกในตานะถ้าเกิดมึงไปเจอโนเอลนะมันก็น่าจะรู้นะ แต่ก็อยากได้การ์ดของแอสตานะแต่การ์ดศูนย์ดาวมันก็พอแล้วแต่ยูโน่มันต้องมีการ์ดอีกแต่เพชร มันไม่เอื้อมเลยตอนนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งด้วยฝากไปกันด้วยโคตรเกลือจัดๆเลยตอนนี้ใจแห้งมากก็เดี๋ยวขอเวลาไปทำใจก่อนแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนและเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบายโอ้ยสำหรับสายฟรีนี่แม่งโคตรเกลือจัดๆเลย ลาก่อนและเจอกันในคลิปต่อไป
埋もれた希望のかけらたち、きっとこの手で見つけ出すさ、世界を変えるために。 Fighting!